ส9เทวตาอุยโยชนักขาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทาบุญยสัมปท,ทางสัพเพเทวนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังท่าทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาหุนตุขัดชันตุเทวตาคต,ตา20ิ สัพเพพุทธาภรรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังรหังตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภรรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังรหังตานันจะเตเชนารักังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภรรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหังตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะเตชันารักขั้พันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพรังรหันตานันจะเตชันารักขั้พันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพรรังรหันตานันจะเตชันารักขั้พันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชะนรักขังมพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชะนรักขังมพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพรังระหันตานันจะเตชะนรักขังมพันธามิสัพพโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ข้าสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดทังโมทนาในการสวดสาธยายมนตและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนมโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเรียญยอดเศรษฐีเรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สสิงสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเดิด